เรื่องกระต่ายกับเต่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่ายป่าตัวหนึ่งนอนเอกเนก,กพิงโคนไม้หลับอยู่อย่างสบายอารมณ์แต่แล้วมันก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมาเมื่อมีนกตัวหนึ่งบินมาเพื่อจิกกินผลไม้ที่ห้อยอยู่เหนือหัวของเจ้ากระต่ายป่าทําให้ผลไม้ผลหนึ่ง หลุดออกมาจากขั้วหล่นลงโดนหัวของมันเข้าพอดีโอ๊ยเฮ้อ่ะอ้ฮ้ยเฮ้ฮ้เจ้าค่าโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะฮะช่วย วหดวิ่งแนบเข้าไปในป่าน้นแล้วห้าหน้าขำนะก็อีแค่ผลไม้ลูกปะติ๋วเดียวหล่นลงมาโดนดันคิดว่าฟ้าถล่มทับอีกเฮ้พวกเราฉันว่าเราลองบินตามไปดูสิว่าเจ้ากระต่ายตื่นตุมตัวนันนะนะมันวิ่งไปถึงเขาวลูกไหนแล้วเอาไหม อ,อืมก็ดีเหมือนกันฉันก็อยากเห็นหน้าจักระตายขี่กลัวตื่นตูมตัวนั้นตอนที่กําลังตกใจอยู่ว่าเป็นยังไงฉันว่าระคงจะหน้าสีตาเหลืองปากสั้นเัยเรียราดตามทางที่วิ่งไว้ะนะดิไปกันเถอะเดี๋ยวจากรต่ายตัวนั้นจะหายตกใจแล้วเราจะอดเห็นหน้าตาตื่นตูมกันพอดี ไม่น่าจะแกล้งทําฟ้าผ่าหัวกันเล่นเลยดีนะที่เรา,ามันเป็นพวกวิ่งเร็วอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยดูสิดูหัวปูดเท่าลูกมะพร้าวแน่แหมทํากันได้นะท่านเทวดาจะโกรธจะแค้นจะเครื่องเรื่องอะไรกันมาถ้ามีปัญหาก็น่าจะเจอกันซึ่งซึ่งนะ้าไม่น่ามาลรอบทําร้ายกันแบบนี้เลย โอ้ยเจ็บเจ็บเบฮ่าเจ้ากระต่ายตื่นต้มที่หัวของเจ้าวันปู้วยนะเป็นเพราะมีนกตัวหนึ่งมาจิกกินผลไม้ที่อยู่บนหัวของเจ้าพอเอิญผลไม้นั้นน่ะมันร่วงลงมาโดนหัวของเจ้าดาหาราลอ้นี่เจ้ามาหัวเราข้าทำไมอ่ะมีอะไรน่าขำงั้นหรอจะไม่ให้พวกก้าขำกันได้ยังไงล่ะก็เจ้าเล่นวิ่งป่าราบ ทางอย่างนั้นถ้าเป็นใครเห็นก็ต้องขำกันทั้งนั้นแหละเฮจ้าดีมันช่างขวานอนนะจริงๆเลยแค่ผลไม้หล่นโดนหัวก็บอกว่าฟ้าจะลมถอยยังข้านี่นักกลัวที่จริงนะข้าต้องการทดสอบฝีเท้าตัวเองแค่นั้นแหละขนาดพวกเจ้าเป็นนกยังบินตามข้าไม่ทันเลยแน่จริงมาแข่งกันไหมล่ะเอามาฮ่าไม่ล่ะ พวกเราไปกันเถอะคืนอยู่นานกว่านี้เกิดฟ้าถล่มขึ้นมาจริงๆเราจะบินหนีไม่ทันเพราะพวกเรามันบินชา้าไม่เหมือนกับเจ้ากระต่ายเขาที่วิ่งเร็วอย่างกับพายุแน่เอ้ยถอยราดรู้ไม่ได้ถ้าเป็นบินหนีไปเลยถ้าแพ้แล้วจะหน้าแต่ก็สิไม่ว่าเถอะนอนต่อดีกว่าและขณะที่เจ้ากระต่ายป่าตัวนั้นกำลังจะล้มตัวลงนอนต่อใต้ต้นไม้นั่นเองบางเอื่น มันเหลือไปเห็นเต่าตัวหนึ่งเดินต้ม่เตี้ยมผ่านมามันจึงหัวเราะอย่างขบขันกับลักษณะท่าทางการเดินอันเชื่องช้าอืดอาดของเต่าเจ้านีิฉันเชื่องช้าน่าลำคาญซะจริงๆนะเจ้าเต่าหลังตุงถ้าว่ากว่าที่เจ้าจะถึงจุดหมายปลายทางของเจ้า่ะก็คงจะดึกดนเที่ยงคืนแน่นอนเลยท่านว่ายังไงนะข้าบอกว่า กว่าที่เจ้าจะถึงจุดหมายปลายทางของเจ้าก็คงจะเที่ยงคืนโอ้ยอย่าห่วงไปเลยข้านะไปถึงก่อนเที่ยงคืนแน่นอนอยู่แล้วฮะยังเจ้านอะเหรอไม่มีทางล่อเดินก็อืดอาดยืดยาดข้านอนกลิ้งไปยังเร็วกว่าเจ้าเดินซะอีกเอาอย่างนี้ดีมะท่านลองมาวิ่งแข่งกับข้าสักตั้งหนึ่งเอาหรือเปล่าล่ะฮะจ้าเนี่ยนะจะมาวิ่งแข่งกับข้า ข้าฟังผิดหรือเปล่าเนี่ยลองพูดใหม่อีกทีสิที่ท่านได้ยินนะไม่ผิดหรอกข้าบอกว่าท่านมาวิ่งแข่งกับข้าเอาไหมเจ้านี่มันช่างไม่เจียมตัวเอาซะเลยท้าใครไม่ท้าดันมาท้าวิ่งแข่งกับข้าว่าแต่ท่านจะมาวิ่งกับข้าหรือเปล่าล่ะหรือว่าท่านกลัว ยังข่านะเหรอจะกลัวเต่าอย่างเจ้าก็ได้ตกลงถ้ารับคำท้าที่ไหนเมื่อไรว่ามาเลยงั้นท่านเห็นเขาลูกโน้นมามันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นเดียวเท่านั้นถ้าใครไปถึงต้นไม้ต้นนั้นได้ก่อนผู้นั้นเป็นผู้ชนะตกลงเอาตามนี้นะงั้นข้าไปก่อนก็แล้วกัน <c oughs> เดี๋ยวก็รู้เมื่อตกลงรับคำท้าแล้ว เจ้ากระต่ายป่าก็วิ่งแบบก้าวกระโดดออกไปทันทีส่วนเต่าก็เดินต้วมเตี้ยมตามหลังกระต่ายป่าไปอย่างช้าๆแต่มันเดินอย่างมั่นคงและสม่ำเสมอตามมาเลยตามมาเลยเจ้าเต่าลังตุงเจ้าเต่าต้วมเตี้ยมเจ้าเต่าพันปีตามมาเลยตามมาให้ทันนะทางด้านเจ้ากระต่ายป่านั้นพอวิ่งไปได้สักครู่ ก็ทิ้งห่างจนมองกลับไปไม่เห็นเต่าเลยมันจึงหยุดวิ่งอยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิลต้นหนึ่งเฮ้อเจ้าเต่าเนี่ยมันช่าเดินอืดอาดยืดยาดอะไรอย่างนี้นะยนี่ต้นแอปเปิลนีนะเราหยุดกินก่อนดีกว่าอร่อยจังเลยเอาละกินมันให้หมดซะทุกลูกเลยดีกว่าไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว <c oughs> อร่อยจริงๆในระหว่างนั้นเองเจ้าเต่าก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆส่วนเจ้ากระต่ายก็ยังคงง่วนอยู่กับการกินอย่างอริดอร่อยอยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิ้ลที่เดิมอืมอิ่มจังเลยเราไม่ได้กินมานานแล้วของอร่อยๆอแบบนี้เอ๊ะแล้วนี่เจ้าเต่ามันมวไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนะหรือว่ามันยังอยู่ที่จุดสตาร์ทอยู่เลยนะ ชักง่วงแล้วสิอย่างเงี้ยเรานอนหลับเอาแรงสักหงีบก่อนดีกว่าตื่นขึ้นมาแล้วค่อยวิ่งต่อก็ยังทันถมเถไปฮนอนดีกว่าแล้วในขณะที่เจ้ากระต่ายป่านอนหลับอยู่นั้นทางด้านเจ้าเต่าก็ยังคงเดินต่อไปด้วยความมุมานะอยู่อย่างนั้นในไม่ช้าเจ้าเต่าก็เดินมาพบเจ้ากระต่ายป่า กำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นแอปเปิลข้างทางแต่เจ้าเต่าก็ไม่สนใจที่จะหยุดพักเหมือนอย่างเจ้ากระต่ายป่ามันยังคงเดินมุ่งหน้าต่อไปอย่างเส้นชัยอย่างอดทนอืมนอนหลับไปเถอะเจ้ากระต่ายขอให้นอนหลับให้สบายนะเจ้ากระต่ายป่าย่ำใจนอนหลับเลินไปจนเกือบค่ำเมื่อมันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมามันก็ตกใจรียวิ่งออกไปอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลับสบายจังอืมอ่าฮ่าะัข้ามแล้วหรออุ๊ยตายแล้วตายแล้วแย่แน่แนเลยเราเจ้าเต่าไปถึงไหนแล้วเนี่ยเรียบไปเลยดีกว่าเราชักช้าไม่ได้แล้วแมเจากระต่ายป่าจะวิ่งไปอย่างรวดเร็วสักปานใดแต่ถึงกระนั้นเมื่อมันวิ่งไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่ถูกกำหนดให้เป็นเส้นชัย เจ้ากระต่ายป่าก็ได้พบว่าเต่าตัวที่มันเคยพูดดูถูกได้ไปยืนรอมันอยู่ที่เส้นชัยแล้วฮะนั่นมันเจ้าเต่านี่นะไม่อยากจะเชื่อเลย <c oughs> ไหนท่านบอกว่าข้าเป็นเต่าพันปีเดินก็อืดอาดยืดยากทำไมท่านถึงมาทีหลังข้าได้ล่ะน <c oughs> ิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาทย่อมนำมาซึ่งความพ่ายแพ้และทุกข์ยากกระตายกระตาย Rabbit rabbit toe turtle t u r t l e turtle koi koi นกนก bird b i r d bird นี่วนี่วผลไม้ผลไม้ fruit f

吃惊，吃惊。wing，wing，run，r u n，run，跑，跑，滑轮。 Hua Raw Laugh Laugh L-A-U-G-H Laugh Xiao Xiao Non Lap Non Lap Sleep S L E E P Sleep Sweet 睡覺累累 <noise> Tired T I R E D Tired Pie Sentai Finish line F I N I S H L I N E Finish line 弟弟。